ตัวรอบมาได้ครับเมืองทอง กิตพรม กลางมาที่วีรเทพป้อมพันธ์ ฝากมาสุภาพปิยกาตาโพ โอชามาที่เอกนิษฐ์ปัญญา เอกนิษฐ์ดึงหลบทางฉัตรมงคลเข้ากลางมาครับ ฝากที่พิชาให้เอกนิษฐ์ บอลกินพื้นที่จี้เข้ามาไหลต่อมาที่ปรเมศ หันหน้ามาเจอบอลพอดีครับปรเมศถึงเส้นหลังหักกับไม้สุพรในกรอบ มีตัวเดียวสุพรเลือกปั่นเลยเอา 1-0 ครับโอ้โหตรงนี้ที่ชนินไซยะออกมาไกลนิดเดียวโดนเลยครับ
โอ้โหเหลือจะเชื่อครับ10 คนกันว่า โอ้มานำชลบุรีที่เหลือ11 คนนะครับมากกว่าโอ้โหซ้ายลูกนี้นี่โอ้พลิกไปพลิกมานะครับเหลือ10 คนแต่ดูสุพร ตั้งใจปั่นเองนะครับโอ้โหแล้วโค้งเข้าไปเสาไกลแบบนี้นี่ โอ้โหชนินที่ วันนี้เซฟสวยๆมาหลายที คราวนี้ก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับดูปั่นลูกนี้เนี่ยโค้งแล้ว พอมันซ้ายให้เห็นเลยครับ โอ้โหยิงแบบ